ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับอยู่ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่หก นะครับในชั่วโมงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์เป็นเรื่องใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามที่เราจะเรียนต่อจากเรื่องของหน้าที่พลเมืองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับนักเรียนจะได้เรียนทั้งหมดนะครับก็จะมีในเรื่องของบทบาทนะครับของผู้ผลิตในที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ผู้บริโภคที่รู้เท่าทัน ประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนความสัมพันธ์ของผู้บริโภคผู้ผลิตนะครับธนาคารรัฐบาลต่างๆแล้วก็เรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นอันนี้เป็นเนื้อหาในหน่วยเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเดี๋ยวเราไปเรื่องแรกกันเลยนะครับเรื่องแรกนะครับที่เราจะเรียนคือผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ผู้บริโภคที่รู้เท่าทัน คำถามครับคำถาม ผู้ผลิตที่ดีควรมีบทบาทหน้าที่อย่างไร ในฐานะผู้บริโภคควรปฏิบัติตนอย่างไรให้รู้เท่าทัน ในสังคมยุคปัจจุบันนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าในเรื่องของการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยมันมีมากมายนะครับมีนะครับตัวเลือกเยอะนะครับตัวเลือกมากขึ้นนะครับดังนั้น การที่เราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราก็ต้องรู้เท่าทันในเรื่องของการผลิตแล้วก็ ฉลาดในการบริโภคนะครับเงินอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับนะถ้าเราไม่ เอาออกไปซื้อมันก็ไม่สามารถหายไปไหนได้นะครับดังนั้นเรื่องของการบริโภคการผลิตตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะในตอนที่ป ห้า เนี่ยนักเรียนนักเรียนเรียนเรื่องการผลิตสินค้าและบริการไปแล้วนะครับเดี๋ยวในป หก นี้นักเรียนก็จะเรียนในเรื่องของการผู้ผลิตที่เขาต้องผลิตอย่างไรให้มีความรับผิดชอบด้วยแล้วก็ผู้บริโภคอย่างเราต้องรู้เท่าทันด้วยนะครับผม อ่ะมาดูเรื่องผู้ผลิตก่อน ผู้ผลิตคือใคร อ่า ผู้ผลิตคือใคร ทรัพยากรในการผลิตต่างๆนะที่นำมาใช้ในการผลิตอ่ะไปทีละข้อเลยแล้วกันนะครับ ผู้ผลิตนะครับก็คือเป็นผู้รวบรวมปัจจัยการผลิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ดินแรงงานทุนนะครับต่างๆเนี่ยผู้ประกอบการอีกอันหนึ่งเนี่ยรวมกันมานะแล้วก็ผ่านกระบวนการ ในการผลิตสินค้าและบริการ แล้วมันก็จะเกิดออกมาเป็นสินค้าหรือว่าบริการในตัวอย่างนี้นะครับก็คือรถยนต์นะหนึ่งคันเนี้ยกว่าจะผลิตออกมาเป็นรถยนต์ได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการนะครับผ่าน วิธีการต่างๆนะรวมทั้งปัจจัยในการผลิตสินค้าบริการนะครับต่างๆเนี่ยมากว่าจะมาเป็นสินค้าบริการให้เรานะครับดังนั้นในการผลิตนะครับก็ไม่ได้มีเจ้าเดียวก็มีหลายๆเจ้านะครับดังนั้นเรา ในฐานะผู้บริโภคก็ต้องเลือกนะครับต้องเลือกต้องฉลาดในการเลือกซื้อสินค้าและบริการตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของผู้ผลิตก่อนนะครับ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นลองดูซิว่าผู้บริโภคต้องการสินค้าและบริการประเภทใดบ้าง ในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราลองนึกซิว่าเราเนี่ยต้องการสินค้า อะไรบ้าง บางคนอาจจะคิดไม่ถึงก็โอ้มีความอยากเยอะอยากได้หลายอย่างเลยนะครับเอาที่สำคัญก่อนเลยอ่ะดูครับ ผู้บริโภคต้องการสินค้านะครับบริการหลายประเภท นะที่สำคัญในการ ดำรงชีพนะเช่น สินค้าจำเป็นอันนี้เขาเรียกว่าสินค้าจำเป็นคือมนุษย์จำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องมีนะครับก็คือเรื่องปัจจัยสี่นั่นเองอาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอันนี้สำคัญครับนะอาหารนี่สำคัญแน่ๆเลยถ้าไม่มีอาหารมนุษย์อยู่ไม่ได้แน่ๆนะครับดังนั้นสินค้าที่เป็นปัจจัยสี่เป็นสินค้าจำเป็นกับสินค้าอีกประเภทหนึ่งคือสินค้าที่เป็นความต้องการ ถามว่าจำเป็นไหมบางคนบอกจำเป็นนะจำเป็นมากๆบางคนก็บอกก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะแต่เป็นสินค้าที่เป็นที่ต้องการนะครับนะเช่นเรื่องของโทรทัศน์เครื่องซักผ้าโทรศัพท์เคลื่อนที่อย่างเงี้ยบางคนบอกว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่นะหรือว่าโทรศัพท์มือถือปัจจุบันก็เป็นปัจจัยที่ห้ามาแล้วนะบางคนบอกอย่างนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเนาะในในเรื่องของนะครับสินค้าและบริการตรงนี้นะครับ การผลิตและการบริโภคนะครับคืออะไรผลิตคืออะไรบริโภคคืออะไร นะในตอนป .ห้า เนี่ยเราเรียนมาแล้วเรื่องการผลิตนะการผลิตก็คือการนำวัตถุดิบต่างๆหรือว่าทรัพยากรต่างๆเนี่ยนะมาผ่านกระบวนการให้ออกมาเป็นสินค้าและบริการแล้วการบริโภคล่ะ อ่าก็คือการใช้นั่นเองนะครับอ่าบางบางครั้งเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าอุปโภคบริโภคใช่ไหมครับเออซึ่งสองคำนี้จริงๆแล้วก็ต่างกันนะจริงๆแล้วก็ต่างกันแต่เราจะเรียกรวมว่าบริโภคแล้วกันนะครับ ผู้ผลิตอ่าบทบาทของผู้ผลิตที่มีคุณภาพ อ่าหน่วยธุรกิจอ่าลองดูครับ เป็นผู้ผลิตโดยใช้ปัจจัยการผลิตจากหน่วยครัวเรือน อ่าบวกกับปัจจัยการผลิตที่ดินแรงงานทุนผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยนะครับ ให้มันออกมาเป็นสินค้าและบริการซึ่งสินค้านั้นก็ต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและก็สนองความต้องการด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป้าหมายก็คือเพื่อกำไรนั่นเองนะครับนะให้ได้สูงสุดให้ได้มากที่สุดการขายสินค้าหรือบริการต่างๆเนี่ยครับนะสิ่งที่คาดหวังอะอย่างแรกเลยก็คือกำไรอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่า ในฐานะที่เป็นผู้ผลิตจะทำอย่างไรให้สินค้าเนี่ยมีคุณภาพนะครับต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ขายสินค้าไม่มีคุณภาพอย่างนี้นะครับก็อาจจะไม่สามารถขายได้นานอันนี้ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญของผู้ผลิตนะครับ บทบาทและหน้าที่ของผู้ผลิตดูกันครับ หน้าที่ของเขาเลยผู้ผลิตก็คือเขานำเขาเป็นคนนำทรัพยากรแล้วก็ปัจจัยการผลิตต่างๆมาเป็นสินค้าและบริการนะอันนี้คือหน้าที่ ของเขาเลย แล้วก็ตัดสินใจว่าจะผลิตสินค้าหรือว่าบริการอะไร ผลิตอย่างไรผลิตเพื่อใคร อันนี้ต้องต้องตอบโจทย์ตรงนี้เนาะ จะทำอะไรจะทำอย่างไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นนะครับโจทย์ที่สำคัญในการผลิตสินค้าในปัจจุบันนะครับ ต้องดูว่า กลุ่มนะครับ ลูกค้าหรือว่ากลุ่มผู้ต้องการเนี่ยเขาต้องการสินค้าอะไร เราก็ต้องตอบโจทย์ตรงนั้นให้ได้นะครับ แบบไหนยังไงเนาะ ดำเนินการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการอันนี้เป็นบทบาทของผู้ผลิตนะนะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของนะ ปัจจัยที่ใช้ในการผลิตนะเช่นเรื่องของทรัพยากรอย่างนี้มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ การกระจายสินค้าจากแหล่งผลิตไปสู่ผู้บริโภคนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของผู้ผลิตนะครับผมตรงนี้เนาะสำคัญมากๆ ผู้ผลิตที่มีคุณภาพอ่า เป็นอย่างไรอ่ะดูครับ หนึ่งครับต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม อันนี้สำคัญมากในปัจจุบันนะครับ ผู้ผลิตนะครับหลายๆเจ้าหรือว่าหลายๆองค์กรเนี่ยที่ผลิตสินค้าออกมาเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นอันดับแรกเลย นะครับอ่าอย่างยกตัวอย่างนะครับ อย่างบางคนคนหลายๆคนชอบนะสินค้านะครับ อย่างโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอย่างของ Apple อย่างเงี้ย อ่าของ Apple เงี้ย รู้ว่ารู้ไหมว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากๆอ่าถ้าใครที่ซื้อ Apple เนี่ยจะรู้เลยว่าซื้อ iPhone เนี่ยจะรู้เลยว่า นะอย่างโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาไม่แถมอะแดปเตอร์การชาร์จให้ครับ ไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้ <laughs> เป็นโทรศัพท์ที่แปลกมากใช่ไหมไม่แถมให้เขาบอกว่าเขาอ้างในเรื่องของสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะครับ ก็ถือว่านะเป็นการรับผิดชอบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมดีนะครับ ก็หลายๆสินค้าหลายๆอย่างนะครับ ก็ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคนะครับ ตรงนี้เราโฆษณาไว้อย่างไรนะครับ สินค้าเราก็ต้องทำให้ได้เหมือนที่โฆษณาไว้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ มีจิตสำนึกที่ดีในการผลิตสินค้าและบริการนะครับ มีจรรยาบรรณต่อแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ นี่สำคัญเลย แล้วก็มีการวางแผนก่อนเริ่มลงมือในการผลิตนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นผู้ผลิตที่มีคุณภาพ หากนักเรียนอยากจะนะครับ หรือว่ามีความสนใจในเรื่องการผลิตสินค้า หรือว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่าง การผลิตเนี่ย นะครับ นักเรียนจะต้องคำนึงถึงเรื่องคุณภาพเป็นสำคัญเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะอาจจะมีนะครับนะสิ่งที่นักเรียนต้องคำนึงถึงนะก็คือทั้งหมดนี้ ห้า ข้อตรงนี้เลยนะครับ ก็ได้เนาะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพมีแน่นอนมีประโยชน์แน่ๆ สินค้าหรือว่าบริการที่มีคุณภาพมันก็ต้องมีประโยชน์นะครับ ผู้บริโภคเนี่ยก็ได้รับสินค้าบริการที่ดีนะครับ เหมาะกับเงินที่จ่ายไปนะครับเงินที่เสียไป อ่าก็คุ้มค่ากับ นะหรือว่าคุณภาพที่ได้มาให้มันคุ้มค่านะครับตรงนี้ผู้บริโภคได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในสินค้าและบริการนะครับทรัพยากรในการผลิตอ่ามี ได้ใช้อย่างยั่งยืนตรงนี้ก็สำคัญนะสินค้าบริการมีการพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นอยู่เสมอนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะนะประโยชน์จากการผลิตสินค้าบริการที่มีคุณภาพนะครับ หากนักเรียนเป็นผู้ผลิตจะเลือกผลิตสินค้าอะไรเอออันนี้เป็นคำถามมาลองถามลองลองคิดเล่นๆดูนะและสินค้าที่ผลิตจะต้องมีลักษณะอย่างไร จึงจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ เออนะอย่างนักเรียนบางคนอาจจะที่บ้านมีธุรกิจอ่าในครัวเรือนในครอบครัวของนักเรียนอยู่แล้วในเรื่องการผลิตสินค้าและบริการตรงนี้อ่านักเรียนลองถามเล่นๆดูว่านะครับสินค้าของนักเรียนเนี่ย นะครับจะทำยังไงให้มันเป็นสินค้าสินค้าที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นธรรมดาครับในยุคสมัยนี้นะครับผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องการสินค้าที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับดังนั้นทำอย่างไรถึงจะมีคุณภาพเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะตรงนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของผู้บริโภคบ้าง อ่าเมื่อกี้เป็นส่วนของผู้ผลิตอ่าในส่วนของผู้บริโภคครับ อ่าก็คืออย่างเราเนี่ยนะครับที่เราไปซื้อไปใช้จ่ายซื้อสินค้าหรือบริการอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นผู้บริโภคนะครับอ่าอย่างอยากได้ผักที่สดสะอาดปลอดสารเนี่ยไว้ทำกับข้าว นะก็ราคาก็ไม่แพงอย่างเงี้ยนะจะต้องทำอย่างไรนะครับต้องตัดสินใจเลือกซื้อยังไงนะครับนะถือว่าเป็นโจทย์ที่สำคัญนะครับซึ่ง การ ที่จะซื้อสินค้าหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้อง มันต้องคิดนะครับมันต้องมีการคิดให้ให้รอบคอบนะครับอ่าอย่างการเลือกซื้อผักผลไม้เนี่ยควรเลือกยังไงนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคอย่างเราต้องรู้นะครับนะตรงนี้สำคัญมากๆเพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ คือบางคนอาจจะไม่รู้ในเรื่องของการผลิตว่าสินค้าประเภทนี้เขาผลิตอย่างไรยังไงนะครับเราบริโภคเราก็นะครับก็ต้องคิดไปถึงการผลิตสินค้าของเขาด้วยนะครับนะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็นะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดในการบริโภคสินค้าและบริการนะครับ คุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีอ่ะ นะมาลองดูครับ ดูว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันตรงกับเราไหม <laughs> นะตรงกับนักเรียนไหมคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีหรือว่าผู้ที่ซื้อสินค้าและบริการเนี่ยนะหนึ่งเลยครับวางแผนก่อนซื้อ นะมีใครเป็นงี้ไหม เช่นพิจารณาว่ามีเงินอยู่เท่าใด อ่าจะซื้อสินค้าสักอย่างเนี่ย อ่าบางคนบอกไม่ดูว่ามีเงินเท่าไหร่แต่อยากจะซื้ออย่างเงี้ยอ่าก็ถือว่าไม่ใช่นะเราก็ต้องดูว่าเรามีเงินเพียงพอไหมจะซื้อสินค้าราคาเท่านี้เท่านี้อ่าเลือกซื้อสินค้าและบริการอะไรนะการเลือกเลือกยังไงนะครับแล้วก็สินค้าบริการมีประโยชน์คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือไม่นะครับบางคนในสมัยนี้อาจจะ นะครับดูในเรื่องของความชอบมากกว่านะครับเราถ้าเราชอบปุ๊บเนี่ยอะไรก็ไม่แพงใช่ไหมสำหรับเรานะครับซื้อได้นะครับยอมซื้อได้นะครับอันนี้ก็เป็นดุลพินิจของผู้บริโภคแล้วกันนะครับซึ่งเป็นพฤติกรรมของบุคคลนะครับว่าจะเลือกซื้ออย่างไรมีหลักพิจารณายังไงบางคนก็ดูเรื่องของความคุ้มค่าความจำเป็นอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญหลักในการเลือกซื้อเห็นไหมครับนะซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็นอย่างเงี้ยคำนึงถึงประโยชน์เป็นหลักใครที่คิดอย่างเงี้ยนะครับถือว่าคุณเป็นผู้บริโภคที่ดีเลยแหละนะครับเลือกซื้อสินค้าและบริการที่ราคาเหมาะสมแล้วก็สินค้าและบริการเนี่ยเป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับในเรื่อง เรื่องของการบริโภคนะครับเป็นคุณสมบัติที่ดีของผู้บริโภคนะครับอ่ะนอกจากนั้นการสำรวจจากหลายๆแหล่งก่อนซื้ออ่ะบางคนใจร้อนนะไปเจอสินค้าร้านเดียวอุ้ยเห็นปุ๊บซื้อเลยนะครับนะไม่ได้เปรียบเทียบราคาไม่ได้เปรียบเทียบปริมาณหรือว่าคุณภาพอะไรเลยนะครับดังนั้น ใจเย็นๆนะครับค่อยๆใจเย็นค่อยๆคิดนะบางทีซื้อนะครับแล้วเดินไปเจอร้านหนึ่งโอ้โหน่าจะซื้อร้านนี้ถูกกว่ามีคุณภาพกว่าอะไรเงี้ยมันจะเสียดายทีหลังจะเจ็บใจในภายหลังนะครับดังนั้นควรสำรวจนะศึกษาก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อนะครับใจเย็นๆเนาะค่อยๆซื้อตรงนี้นะครับถือว่าเป็นคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีอ่าและสี่ก็คือไม่หลงเชื่อคำโฆษณา ในปัจจุบันนะการโฆษณาเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีเนาะเขาสามารถนะดึงดูดนะครับความสนใจของผู้บริโภคได้อย่างเงี้ยนักเรียนก็ต้องศึกษาให้ดีรายละเอียดสินค้าบริการให้ดีก่อนพิจารณาข้อดีข้อเสียของเขานะครับบริการอะไรตรงนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอย่าหลงเชื่อนะคำโฆษณาง่ายๆนะครับผม แล้วก็ แจ้งข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากนักเรียนพบสินค้าหรือบริการไม่ได้คุณภาพเนี่ย คิดว่านักเรียนน่าจะ รู้หลักในการเลือกซื้อสินค้าแล้วอ่ะอย่างสมมติอาหารอย่างเงี้ย อาหารในการเลือกซื้ออาหารในสิ่งแรกที่สำคัญเลย ต้องดูวันหมดอายุใช่ไหมครับเพราะว่าสินค้าพวกนี้มันหมดอายุได้อ่าต่างๆเนี่ยพวกนี้สินค้าต่างๆพวกนี้ นักเรียนก็ต้องพิจารณาดูให้ดีวันหมดอายุก่อนหรือว่าสินค้ามัน มีการชำรุดเสียหายเนี่ยนักเรียนก็ต้องดูนะครับช่วยกันนะครับเป็นหูเป็นตานะอ่าไม่ให้ใครมาเอาเปรียบเรานะครับอ่าถือว่าเป็นคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีนะครับตรงนี้นะครับ คุณค่าและประโยชน์ของผู้บริโภคที่รู้เท่าทันนะมีประโยชน์แน่ๆแหละนะในเมื่อเรารู้เท่าทันนะเรารู้จักบริโภคนะครับรู้จักคิดนะเราก็จะได้รับสินค้าและบริการที่มีมาตรฐานและก็มีประโยชน์ได้รับสินค้าที่มีหรือว่าบริการที่มีความปลอดภัยนะครับประหยัด ไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนอีกนะครับช่วยลดปัญหาด้านหนี้สินด้วยนะครับซื้อสิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็ฝากไว้หากนักเรียนต้องการเลือกซื้อสินค้าเนี่ยนะครับนักเรียนมีวิธีการเลือกอย่างไรนะครับให้มีคุณภาพให้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอันนี้ฝากให้คิดนะครับในเรื่องของตรงนี้นะครับผม โอเคก็ใน ชั่วโมงนี้นะครับในวิชาสังคมนะครับก็ นะ มีเพียงเท่านี้ นะครับเราก็ได้เรียนในเรื่องของผู้ผลิตนะครับที่รับผิดชอบนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็ผู้บริโภคที่รู้เท่าทันไปแล้วในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นผู้ผลิตด้วยนักเรียนก็นะครับต้องนะครับปฏิบัติตามนะครับนะตรงนี้ให้ให้ให้สำคัญมากๆนะครับตรงนี้นะครับนะอย่างเรื่องการผลิตอย่างเงี้ยต้องผลิตอย่างไรให้มีคุณภาพอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่ผู้ผู้บริโภคเขาจะได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่างเราในฐานะผู้บริโภคอย่างเงี้ยก็ต้องคิดนะครับวางแผนให้ดีนะครับก่อนที่จะนะครับ เลือกซื้อสินค้าหรือว่าบริโภคอะไรกันต่างนะครับตรงนี้สำคัญมากๆโอเคก็ในชั่วโมงนี้นะครับสำหรับวิชาสังคมก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่มีภาระงานเนาะนะครับให้นักเรียนนะครับทบทวนเนื้อหานะครับในหนังสือเรียนด้วยนะครับเพื่อที่จะนะครับเข้าใจเนื้อหามากขึ้นตรงนี้นะครับโอเค พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับในชั่วโมงสังคมนะครับสวัสดีครับ